Abiya Amira Family
โอ้โห ดูร้านเบอร์เกอร์นี่สิครับ ช่างน่ากินซะเหลือเกิน โอ้ แม่ค้า ร้านเบอร์เกอร์สาขานี้เปิดกี่โมงคะ
ไม่มีวันปิดค่ะ
ไม่มีวันปิดเลยเปิด24 ชั่วโมงเลยเหรอคะ โอ้โห ร้านนี้เปิด24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วตอนแม่ค้าไม่อยู่แม่ค้าให้ใครช่วยขายคะ
ผู้ช่วยค่ะ
มีผู้ช่วยอีกแล้วเหรอคะ ผู้ช่วยเราชื่อว่าอะไร
อามีราค่ะเดี๋ยว
อามีน่าเป็นผู้ช่วยเหรอคะ
อามีราจะกลับมา
ใช่ผู้ช่วยคนเดียวกับที่ขายร้านเค้กไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคนเดียวกันด้วยนะครับ แล้วร้านนี้ขาย24 ชั่วโมงด้วยแต่ตอนนี้ผู้ช่วยยังไม่มาเลย เราไปติดตามผู้ช่วยกันก่อนนะครับว่าผู้ช่วยตอนนี้อยู่ที่ไหน ว้าว ผู้ช่วยเรายังทำกับข้าวอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะครับ ผู้ช่วย โอ้โหผู้ช่วยล้างจานใหญ่เลย นี่ผู้ช่วยอามิล่า เราไม่ไปขายเค้กเหรอคะ โอ้โหผู้ช่วยกำลังทำกับข้าวนะครับคงกำลังรีบอยู่ไม่สามารถพูดกับเราได้เลย ผู้ช่วยคะ ขออนุญาตค่ะ ผู้ช่วยทำกับข้าวเหรอคะ โอ้โห ผู้ช่วยก็คงเครียดน่าดูเลยนะครับ คงจะกลัวไปทำงานไม่ทันแน่เลยเพราะว่ามีทั้งร้านเค้กที่ต้องไปเฝ้าแล้วก็ร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่เปิดขายตลอด24 ชั่วโมง โอ้โหผู้ช่วยคงทำกับข้าวรีบ เอาไว้กินตอนช่วงพักกลางวันแน่เลยอ้าวผู้ช่วยทำเสร็จแล้วตอนนี้ผู้ช่วยไปช้อปปิ้งผลไม้ต่อ เอ้า อ๋อ ผู้ช่วยคงอยากกินส้มตำแน่เลยเลยเอามะละกอมานะครับจะกินข้าวก่อนไปทำงาน ฮัลโหลผู้ช่วย ผู้ช่วยจะกินส้มตำเหรอคะ ผู้ช่วยคะ โอ้ยผู้ช่วยเครียดน่าดูเลยอ๋อ ผู้ช่วยกำลังเปิดน้ำแต่น้ำไม่ไหลแน่เลย นี่ผู้ช่วยทำอะไร สงสัยผู้ช่วยกำลังเครียดนะครับเราคงเลิกรบกวนเขาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรีบทำกับข้าวเพื่อจะไปเปิดร้านค้า โอ้ดูสิเขาลืมซื้อของอีกแล้วเขาออกไปซื้อของอีกแล้วผู้ช่วยคนนี้ สงสัยร้านนี้คงจะวุ่นวายน่าดู
ค่ะทางนี้ได้เบอร์เกอร์แล้วนะคะ
โอ้ ไหนตอนนี้เบอร์เกอร์ที่เราสั่งโอ้โห
น่าทานมากเลยค่ะ
เบอร์เกอร์เป็นแบบ
double
โอ้ย
double beef double cheese นะ
ร้านนี้นะครับ
คะ
Bubble Beef Double Beef
double beef ค่ะ
ร้านนี้
มีสลัดด้วย
น่ากินมากเลยนะครับแถมมีสลัดด้วยและมีไอศครีม
มีไอศครีมด้วย
และอันนี้อะไรคะเนี่ยแม่ค้า
นี่อะไรคะ
เบคอนเหรอคะ โอ้เบคอนด้วย
น่าทานมากเลยค่ะ
เบคอน แต่เห็นชุดแม่ค้าแป๊บๆนะครับ แม่ค้าขายเบคอนซะแล้ว
ขอน้ำโค้กค่ะแม่ค้าคะเติมน้ำโค้กให้หน่อยได้ไหมคะนั่นนะคะเอาเป็นโคลานะคะ
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่ แม่ค้าคะชุดนี้เท่าไหร่คะเบอร์เกอร์ชุดนี้
เซตนี้เท่าไหร่คะ
ฟรีหมดเลยค่ะ
ฟรีหมดเลยโอ้โห
ไม่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของแม่ค้านะครับเพิ่งเปิดสาขาได้
เอามาอีกเซตแล้วค่ะ
1 นาที <laughs>
มาอีกเซตแล้วค่ะ
ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำอีกเซตนะครับเพื่อแจกลูกค้า
สลัดด้วยค่ะสลัด
ตอนนี้แม่ค้าก็คงวุ่นวายนะครับว่าเพราะว่าผู้ช่วยยังไม่มาเลยผู้ช่วยตั้งแต่ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงต่อนะครับ ผู้ช่วยวันนี้คงวุ่นวายน่าดูเลยไม่ยอมมาสักที แม่ค้าคงต้องหักตังค์ผู้ช่วยแล้วแน่เลยเนี่ย แม่ค้า เงินเดือนผู้ช่วยเดือนละเท่าไหร่คะ
เดินหัดค่าขนมค่ะ
อ๋อ
ชอบกินขนม
ตอนนี้ผู้ช่วยโดนหักค่าขนมแล้วนะครับ โอ้ แม่ค้าทำแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ทำไปให้ใครคะ อุ้ยมาแล้วครับแฮมเบอร์เกอร์ ชุดนี้เป็นชุด เบอร์เกอร์เนื้อนะครับ ชุดนี้จะไม่มีชีสแล้วก็มีสลัดนะครับแล้วแถมไอศครีมอ๋อชุดนี้มีเฟรนช์ฟรายเหมือนกันเลย ชุดนี้จะถูกกว่าชุด double cheese ใช่ไหมครับแม่ค้า อ๋อ ชุดนี้จะถูกกว่านะครับ
เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะแต่ผู้
ฮะ อ้าว
ช่วยไม่อยู่ที่บ้านนะ
เหรอแล้วตอนนี้ ถ้าเรากลับบ้านแล้วใครจะเปิดร้านต่อล่ะคะแม่ค้า ร้านเราเปิด24 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอคะ
เราต้องกลับไปที่บ้านแล้วค่ะ
แล้วกลับบ้านแล้วใครจะเฝ้าร้านล่ะคะ
ร้านปิดแล้วค่ะ
อ้าวปิดแล้วเหรอคะ อ๋อไม่ได้เปิด24 ชั่วโมงแล้วเหรอคะ อ๋อคงเกิดความผิดพลาดนะครับเพราะว่าผู้ช่วยที่รับมาใหม่ตอนนี้เขาไปทำกับข้าวยังไม่มาช่วยเปิดร้านค้าเลย
ผู้ช่วยไม่ได้อยู่ที่บ้านผู้ช่วยหายแอบไปดูที่บ้านมา
โอ้ ตอนนี้ ผู้ช่วยหาย อ๋อแบบนี้แย่เลยนะครับแม่ค้าเราต้องปิดร้านแล้วตอนนี้แม่ค้าคงต้องกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บีญ่าด้วยนะคะ